สวัสดีครับเพื่อนครับพบกับผมเบนะครับในรายการเบสิกอสังหานะครับรายการที่สรรสร้างสาระความรู้สู่ทุกท่านที่สนใจในเรื่องของอสังหานะครับทั้งมือเก่าและมือใหม่ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ความรู้ในเรื่องของ การครอบครองปรปักษ์นะครับเพื่อนๆการครอบครองปรปักษ์เนี่ย หมายถึงว่าบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่แปลงใดแปลงหนึ่งนะครับโดยสงบและเปิดเผยนะครับต่อเนื่องกันเป็นเวลายาวนานสิบปีนะครับบุคคลนั้นเนี่ยสามารถ ไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อขึ้นทะเบียนการครอบครองปรปักษ์แล้วก็ ขอเอกสารสิทธิ์ในการมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะ นายกเนี่ยปล่อยที่ดินตัวเองเนี่ยรกร้างว่างเปล่านะครับจากนั้นเนี่ยนายขอเห็นโอกาสนะครับนายขอเนี่ยก็เข้าไป บุกร้างถางพงนะครับพัฒนาที่ดินผืนนั้นนะฮะใช้ประโยชน์กับที่ดินผืนนั้นนะครับปลูกพืชผักต่างๆนะฮะหรือว่าจะปลูกอาคารโรงเรือนนะครับโดยสงบและโดยเปิดเผยนะครับซึ่งนายกก็รู้นะฮะแต่ว่านายกเนี่ยไม่ได้โต้แย้งไม่ได้คัดค้านไม่ได้ขัดขวางใดๆนะครับนายขอก็ใช้ประโยชน์ต่อที่ดินผืนนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับต่อเนื่องกันยาวนานเป็นเวลาสิบปีนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนายขอเนี่ยสามารถไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจดทะเบียนครอบครองปรปักษ์แล้วก็ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นไปเป็นของตัวเองได้เลยนะครับโดยที่นายขอเนี่ยจะสูญเสียที่ดินแปลงนี้ให้กับนายขอไปนะครับนายกเนี่ยเขาไม่คัดค้านนะฮะซึ่งเขาเห็นอยู่นะฮะนายขอก็ กระทำโดยเปิดเผยนะครับเข้าไปทำประโยชน์ที่ดินผืนนั้นอย่างเปิดเผยและอย่างสงบนะครับแต่นายกเนี่ยไม่ได้ขัดขวางอะไรนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนายกก็จะสูญเสียที่ดินแปลงนี้นะครับให้กับนายขอไปนะครับนี่ก็คือความหมายของการครอบครองปรปักษ์นะครับในอสังหานะฮะก็หวังว่าความรู้ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องของอสังหาไม่มากก็น้อยนะครับแล้วอย่าลืมติดตาม สาระดีๆนะครับในเรื่องราวของอสังหาต่างๆนะครับกับผมเบนะฮะในรายการเบสิกอสังหาในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับผม